เพื่อที่จะเอาของไว้ในแก้ว มีพระมีเนตรมีอะไรไม่ถึงเขาเล่ากัน ไม่ทันตอนนี้ ไป เราก็ไปก็ ติดล้อกัน เดินนี่ไม่เอากลัว เนี่ยเดินก็อา มีย่าสาวอ่ะแกผันนะแกแม่มีไง
ห้า ห้าคนโอบ
เจดีย์นี่นะคนนั้นคนจากนนท์น่ะ มากวาด ขึ้นทำนั่นให้บ้านให้ตัว
อันนั้นอะไรเห็ดเหรอ
อ่างทองมาอยู่ที่นี่ เราไปเกิดเป็นคนละทิศละทางก็ได้มากันนะ
หนูได้กลิ่นน้ำ
ห้าอะไรวะ ห้าแล้วก็ทับ หนึ่งใช่ไหม เนี่ย โดดก็ไม่ได้ใส่แว่นนี้สองหก หนึ่งเจ็ดใช่ปะ แล้วก็สองเจ็ด ป้าก็อย่างเงี้ย เมื่อเช้าไม่ได้มาเดี๋ยวพอกลางวันว่างๆก็จะมากวาดเก็บ ร่มๆนี่ แต่วันไหนมาได้เช้าเนี่ยก็ต้นไม้เนี่ยช่วยกันปลูกช่วยกันทำ
เอาแล้วป้าได้
รุ่นพ่อเขาก็บอกว่ามีแล้ว พ่อยังเคยเล่าว่าต้นใต้เนี่ยมีคนเคยเห็นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยก็เล่ากันมาเมื่อก่อนมันเป็นที่น่ากลัวนะ น้าโอ่งเนี่ย น้าโอ่งเขาเรียนนะนะเขาบอกเขามาทำแปลงผักตรงนู้นน่ะ แล้วพอพอเช้ามืดก็มารดน้ำกันสองคนกับเพื่อนยายเยื่อที่แกเสียไปแล้วนะ อืมเขาก็ มาตักน้ำรดผักกัน เขาก็เห็นเนี่ยต้นต้นที่ติดกับศาลเนี่ยต้นตาล นั่งห้อยขาใส่ชุดขาวผมยาวอะไรเงี้ย น้าองค์เขาก็เขาก็ชื่อยายเยื่อยายเยื่อน้าองค์ก็เรียกเฮ้ยเยื่อเยื่อ พอเขาบอกหันมาเห็นก็ไปกันแล้วเนี่ยที่น้าองค์เล่า มาสามสิบสี่ปี เคยซื้อลอตเตอรี่ครั้งหนึ่ง ซื้อนะสองสามครั้งแต่ถูกครั้งเลขท้ายสองตัวแค่นั้นแล้วไม่เคยซื้อ ไม่เป็นคนที่ไม่ชอบ